ในช่วงปลายปีที่แล้ว มันก็ได้มีเรื่องให้พูดถึงเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม Livestream สีม่วง โดยเรื่องมันก็เกิดจากกฎการให้บริการตัวใหม่ของทางแพลตฟอร์ม แต่ทว่าเหล่าสตรีมเมอร์นั้นกลับนำมาใช้แบบเกินขอบเขต จนต้นทางนั้นไล่เปลี่ยนกฎกันแบบแทบไม่ทัน เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ของใหม่มาแล้ว ช็อกโกแลตจาก MrBeast ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ในราคาถูกที่สุดในไทยนะตอนนี้ กระปุกจากแอนิเมะชื่อดังอย่างจูจูสึไคเซน และอินฟลูเอนเซอร์สายฮา Emotional Damage และยังมี G Fuel รสชาติใหม่จาก Attack on Titan Naruto Rainbow Six และอีกเพียบให้จับจองในราคาพิเศษที่ Gamery Shop ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ รีบเลย ช้าหมดอดนะครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้น Twitch ก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์ม Livestream ที่รับความนิยมมาโดยตลอด และคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการเล่นเกมหรือถ่ายทอดสด e-sport เป็นหลัก ถึงกระนั้นเมื่อเวลาผ่านล่วงเลยมา เหล่าสตรีมเมอร์ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาของคอนเทนต์ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดออกไปเที่ยว หรือที่เรียกกันว่า ไอ อาร์ แอล การไลฟ์สดพูดคุยกับคนดู just chatting จนไปถึงการไลฟ์สดเล่นน้ำในสระว่ายน้ำก็มีซึ่งประเด็นร้อนนั้นมันก็เริ่มต้นมาจากการที่เหล่าสตรีมเมอร์ผู้หญิงบางส่วนเริ่มที่จะมาทำคอนเทนต์แนว service มากขึ้น รวมไปถึงยังมีการไลฟ์ด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้นอีกด้วย จนทาง Twitch เองก็ได้มีการออกมาแก้ไขกฎการให้บริการรอบนึงไปแล้ว โดยในครั้งนั้นมันก็เป็นการเข้มงวดในประเด็นที่เราได้กล่าวมา และทาง Twitch ก็ได้เพ่งเล็งระบุอย่างชัดเจนเลยว่าสตรีมเมอร์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะต้องแต่งกายให้มิดชิด โดยมีการอนุโลมกรณีบางอย่างเพื่อเป็นการผ่อนปรนจากนั้นเมื่อกฎดังกล่าวได้ถูกนำมาปรับใช้ มันก็สร้างผลกระทบต่อเหล่าสตรีมเมอร์สาย service กันเป็นอย่างมาก บางคนถึงขั้นโดน Twitch แบนกันเลยก็มี แต่ก็ยังมีบางกรณีที่ยังรอดพ้นจากการแบนของ Twitch มาได้ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่ทว่าในช่วงเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบสาม นั้น ทาง Twitch ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกฎการให้บริการอีกครั้ง ที่มันดูเหมือนว่าจะเป็นแนวทางที่ตรงกันข้ามกับกฎที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ โดยแนวทางของกฎดังกล่าวนั้นก็ว่าในเรื่องของการอนุญาตให้สามารถใช้เรือนร่างสำหรับไลฟ์สดแบบศิลปะได้เท่านั้นซึ่งแน่นอนเมื่อมีคำว่าอนุญาตให้ใช้เรือนร่างสำหรับการไลฟ์สดแล้วเนี่ย มันก็มักจะมีสตรีมเมอร์บางส่วนที่อาศัยช่องโหว่ทั้งหลายของการกระทำบางอย่าง จนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่ในแพลตฟอร์ม เพราะอย่างที่เราก็รู้กันดีว่า Twitch นั้นก็เป็นแพลตฟอร์มที่ผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญเลยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ผู้ใช้งานไม่น้อยที่ยังเป็นเด็ก และในช่วงที่กฎตัวใหม่นี้ได้มีการประกาศให้ใช้งานได้ มันก็มีสตรีมเมอร์ผู้หญิงมากมายที่ออกมาไลฟ์สด service กันแบบไม่บันยะบันยังจนถึงขั้นที่ว่าในช่วงสัปดาห์แรก top chart live ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดนะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการไลฟ์สดโดยวิธีการดังกล่าว ซึ่งวิธีการของสตรีมเมอร์สาวเหล่านี้ก็จะเป็นการใช้สิ่งของหรือว่ากราฟิกต่างๆปิดบังอวัยวะบางส่วนที่มันอาจจะขัดกับกฎได้ และก็ไลฟ์สดหลายชั่วโมงด้วยกันแต่ถึงกระนั้นการกระทำดังกล่าวก็นำมาซึ่งคำถามถึงความเหมาะสม และผู้ใช้งานบน Twitch ส่วนใหญ่ก็รู้สึกไม่พอใจไปตามๆกัน ที่อยู่ดีๆ แพลตฟอร์มชม Livestream ของพวกเขา ต้องกลายเป็นแพลตฟอร์มไลฟ์ที่เต็มไปด้วยผู้หญิงที่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น และก็ออกมาไลฟ์สด ด้วยคำร้องเรียนจากผู้ใช้งาน ก็ทำให้ Twitch ต้องออกมาแก้ไขกฎกันยกใหญ่เพื่อให้เกิดความเหมาะสม แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ผู้ใช้งานกำลังเผชิญอยู่ได้ เพราะแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีผู้คนที่ชอบคอนเทนต์ทำนองนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชอบเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วผู้คนบางส่วนก็ยังมีการเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มคู่แข่งอย่าง Kick ด้วยว่า ถึงแม้ว่า Kick ในช่วงแรก มันจะมีสตรีมเมอร์ที่ทำคอนเทนต์ค่อนข้างจะเลยขอบเขตอยู่บ้าง แต่ว่าอย่างน้อยทางแพลตฟอร์มเองก็ยังมีการกลั่นกรองคอนเทนต์ให้กับผู้ชมแพลตฟอร์มของพวกเขา ซึ่งต่างจาก Twitch ที่มันขึ้นโชว์แบบโท่งๆเช่นนี้ และแม้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวสตรีมเมอร์บางคนที่เลยเถิดไปไกลก็จะถูก Twitch แบนในที่สุด แต่ว่าไม่ทันไรทาง Twitch ก็ได้มีการปลดแบนพวกเขาจนมันทำให้หลายๆคนสงสัยกันว่า ถ้าจะแบนและปลดเร็วแบบนี้เนี่ยจะแบนทำเพื่อ ยิ่งไปกว่านั้นในด้านของสตรีมเมอร์เองก็เริ่มที่จะเข็นวิธีการใหม่ๆออกมา service ผู้ชม จนมันสร้างความเอือมระอาให้กับผู้ใช้งาน แถมสตรีมเมอร์บางคนก็ยังไลฟ์สดแบบ next level play มากๆ ด้วยการออกไปไลฟ์สดใช้เรือนร่างสำหรับงานศิลป์ในที่สาธารณะเลยก็มี โดยสตรีมเมอร์คนดังกล่าวนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดในรูปแบบดังกล่าวบนรถของตัวเอง โดยขับไปตามสถานที่ต่างๆ แต่ทว่าการกระทำของเธอนั้นก็ได้ไปกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชมคนหนึ่งเข้าให้ จนเขานั้นได้ไป stream snipe เธอกลางไลฟ์และก็เห็นเรือนร่างของเธอที่ใช้สำหรับศิลปะแบบเต็มตา ก่อนที่เขาคนนั้นจะ donate สิ่งของให้กับเธอแล้วก็เดินจากไป กระนั้นตัวของสตรีมเมอร์สาวคนนี้ก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไร เธอกลับมองว่าเป็นเรื่องตลกเสียด้วยซ้ำ จนมันก็ทำให้หลายๆคนมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันยังโชคดีที่เธอนั้นยังเจอแค่คน stream snipe แบบธรรมดา ไม่ได้มีพฤติกรรมที่เกินเลย แต่ถ้าเกิดเธอเจอกับบุคคลที่ประสงค์ร้าย ก็คงไม่มีใครสามารถช่วยอะไรเธอได้เช่นเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้น meta เหล่านี้ที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึง มันไม่เพียงแต่สร้างความไม่สบายใจให้กับเหล่าผู้ใช้งาน Twitch แต่มันก็ยังมีสตรีมเมอร์ที่ทำคอนเทนต์ประเภทนี้ออกมาเคลมกันเองด้วยว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้นำ meta ซึ่งการถกเถียงกันนั้นก็กินเวลาไม่นาน โดยหนึ่งในคนที่ออกมาเคลมนั้นก็คือ Amouranth และก็ Alinity ที่พวกเธอได้ออกบอกว่า meta เหล่านี้มันดูเก่าไปสำหรับเธอแล้ว เพราะว่าเธอได้ลองทำมันมาตั้งแต่ ห้า ปีที่ผ่านมา และ meta ปัจจุบันมันแทบไม่มีอะไรให้ดูพิเศษไปจากเดิมเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าถึงจะออกมาวิจารณ์แบบนี้ ตัวแม่ก็ยังร่วม meta กับเขาเสียด้วยแน่นะสิ แถมยังใช้วิธีการที่หนักกว่าใครเขาอีกด้วย จนเกือบโดน Twitch ลงดาบ แต่ถึงกระนั้นเธอก็สามารถรอดดาบของ Twitch มาได้อีกครั้ง อย่างไรก็ดี ในเวลาต่อมาทาง Twitch ก็ได้มีการทำการแบนเหล่าสตรีมเมอร์สาว ที่หัวใสใช้แถบสีดำบดบังอวัยวะบางส่วน โดย meta เหล่านี้ Twitch ก็มองว่ามันก้าวล้ำขอบเขตที่พวกเขากำหนดเอาไว้ และเมื่อเกินเลยนั้นก็ต้องถูกลงโทษไปตามระเบียบ ก่อนที่จากนั้นทาง Twitch จะออกมาโพสต์ข้อความแพลตฟอร์ม X ว่า พวกเราอยากให้ Twitch นั้นเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทุกสังคมสามารถเข้าถึงได้ ทุกคนใช้เวลาอยู่กับเรามาเป็นเวลานาน และมันก็เป็นอะไรที่สำคัญที่ทุกคนจะได้รับประสบการณ์ดีๆจากแพลตฟอร์มของพวกเรา ก่อนที่ในโพสต์ดังกล่าวนั้นทาง Twitch จะทิ้งลิงก์ที่ว่าด้วยการเปลี่ยนกฎให้กับการบริการเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เป็นประเด็นอยู่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกโล่งใจ ที่อย่างน้อยคอนเทนต์ประเภทนี้ก็จะมีเนื้อหาในการโชว์เรือนร่างที่น้อยลง แต่ว่าผู้คนอีกส่วนหนึ่งก็ได้ออกมาแสดงความเห็นกันว่า meta คอนเทนต์เหล่านี้มันก็เหมือนกับเป็น Hydra ที่เวลาตัดไปแล้วหนึ่งหน่อ มันก็จะมีการงอกคอนเทนต์และ meta ใหม่ๆออกมาอีกมากมายอยู่ดี และแม้ว่าในตอนนี้เองเหล่าสตรีมเมอร์ทำคอนเทนต์ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแนวทางของตัวเองกันไปแล้ว ให้มันอยู่ภายใต้กฎของ Twitch มากขึ้น แถมสตรีมเมอร์บางคนเองก็ยังลบวิดีโอทั้งหมดที่เป็นไลฟ์ก่อนหน้านี้ออกจากช่องของตัวเองเลยก็มี จากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้หลายๆคนสบายใจขึ้น ที่แพลตฟอร์มและสิ่งที่พวกเขารักนั้นจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเผชิญกับไลฟ์งานศิลป์มาอย่างยาวนานนับสัปดาห์ และพวกเขาก็คาดหวังว่า Twitch จะเอาจริงเอาจังกับการออกกฎใหม่ๆสำหรับคอนเทนต์แนวนี้ในอนาคต เพราะแม้ว่ามันจะสร้างฐานผู้ชมที่เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มเยอะก็จริง แต่ Twitch จะต้องไม่ลืมว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชื่นชอบดูอะไรทำนองนี้ ซึ่งจากนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า ความสงบที่เกิดขึ้นมันจะเป็นจุดสิ้นสุดของ meta งานศิลป์หรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่ลมสงบก่อนพายุ meta ลูกใหม่ที่อาจจะแรงกว่าเดิมจะพัดเข้ามาใน Twitch เองหรือเปล่า และอย่างที่เราได้เล่าไปในตอนเริ่มคลิป meta เหล่านี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้มันก็ได้มีการไลฟ์สด meta bathtub กันไปแล้ว จนมันก็มีสตรีมเมอร์บางคนก็กระทำพฤติกรรมที่เลยเถิดจนกลายเป็นดราม่า ซึ่งเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ